ทำไมถึงเรียกธรรมาสน์ ចាំមើលលោកនឹងមក ជាលោកនឹងឡើងនោះ ก็ต้องวางมาดนิดหนึ่ง ទៅអង្គុយឲ្យស្ងំ ขอนำเรียนว่าเมื่อถึงการประกอบพิธีทางสงฆ์นั้น หรือตอนพระท่านแสดงธรรมเทศนานั้น ก็ขอความร่วมมือทุกท่านนะครับ ได้ช่วยสดับตรับฟัง ละเว้นการประกอบกิจต่างๆ นะ กิจต่างๆ ทุกอย่างนะ เพื่อเราจะได้แสดงความรักความอาลัย และก็ได้รับฟังการแสดงธรรมเทศนา พร้อมกับการรับฟังการสวดพระอภิธรรมเป็นค่ำคืนสุดท้าย เพื่อให้เราทุกคนได้ร่วมกันส่งดวงวิญญาณของคุณแม่แจ้ ปราศจากของเราไปสู่สัมปรายภพในภายภาคหน้า ในเบื้องหน้า ในสิ่งที่ท่านประกอบคุณงามความดีมานะ ไปสู่สรวงสวรรค์ เพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้ เมื่อถึงพิธีต่างๆ ก็ขอความร่วมมือท่านนะ ได้ช่วยงดกิจกรรมอย่างอื่น หรือถ้าละเว้นไม่ได้ก็ขอให้ท่านได้เงียบหน่อยนะ <laughs> កញ្ច្រាំសាច់ក៏កវៃលឺក្លេកក្លោក នេះហើយ ចិត្តពន្លែចិត្តអុយខ្វាមគ្នាក៏ឲ្យសង្រួមเนาะ គេថាសង្រួម ให้เกียรติกับตัวเอง และก็ทางเจ้าภาพ และก็ตั้งจิตตั้งใจบำเพ็ญกุศลให้กับผู้วายชนม์ นี่คือมารยาทที่ดีทางสังคมที่ทุกคนควรพึงมี ควรปฏิบัติ เมื่อถึงกำหนดเวลานะครับ เมื่อถึงกำหนดเวลา អរគុណ ឪចាស់ម៉ែចាស់ នេះបានមកពីគោកប្រាសាទ ប្អូនថ្លៃភយៃ <laughs> មើលប្អូនថ្លៃចា នៅអក នេះហើយគេថាមនុស្សឯង គឺធ្វើបុណ្យរួមគ្នាមក គ្នាមានបុណ្យ มีงานมีการต่างๆ เราก็มาร่วมด้วยช่วยกันอย่างนี้ เขาเรียกว่ามิตรที่ดีซึ่งกันและกัน តែភយៃនឹងសុំផឹកទឹកណា មកគ្រូណាតាណោះ ណោះអូនថ្លៃ <laughs> តែខាស់ក៏និយាយច្រើន តែគេស្ដាប់ទៅវានឹងមាត់ទ្រនុកនិយាយ <laughs> ចេះហើយ អើយនិយាយក៏និយាយបានយូរគ្រិនហើយ ព្រោះតែកើតយូរតា។